สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเจอชายชราเข็นรถอยู่ข้างทางวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีได้มีการลงเรื่องราวของหนุ่มพลเมืองดีที่ช่วยชายชรารายหนึ่งโดยระบุว่าเมื่อสักครู่เจอคุณตาท่านนี้เข็นรถเข็นเดินผ่านหน้าร้านแจ่วฮ้อนแถวเส้นบายพาสโตโยต้าดีลักวารินปกติไม่เคยเห็นเลยเข้าไปสอบถามคุณตาบอกว่าหาเก็บของเก่าไปขายอยู่บ้านคนเดียวแถวทุ่งเดินเลยถามคุณตาว่ากินข้าวหรือยังจะทำให้กินแล้วก็ไปหาลังกระดาษอยู่หลังร้านมาให้สังเกตขาคุณตาพิการด้วยมีน้องผู้ชายลูกค้าในร้านจะเลี้ยงข้าวเหมือนกันแต่คุณตาจะรีบไปเก็บของน้องเลยให้เงินคุณตาติดตัวไว้ใครเห็นท่านเข็นรถผ่านมีของเก่าก็หยิบยื่นให้คุณตาเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ